วันนี้คนเสื้อแดงบางกรวยเอาน้ำมาช่วย ปฏิญญาหน้าศาลครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะปฏิญญาหน้าศาลก็กลับมาที่หน้าศาลอาญารัชดาเช่นเคยแล้วนะคะหลังจากที่เราได้ไปสัญจรที่ธรรมศาสตร์มา2 สัปดาห์นะคะเพื่อที่จะไปร่วมกับกิจกรรมของทางสปช.ในการค้นหาความจริงเพื่อความยุติธรรมและก็ไปฟังนะคะแนวทางในการต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยของนิติราษฎร์นะคะที่ธรรมศาสตร์เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้พวกเราไม่ได้มาเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษการเมืองที่หน้าศาลอาญานี้เช่นเคยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่7 ตุลาคมนะคะเราก็ได้กลับมาที่หน้าศาลอาญาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อมายืนยัน เป้าหมายเดิมของเรานะคะก็คือการเรียกร้องให้มีการปล่อยนักโทษการเมืองและในวันนี้ เราก็ได้เรียนเชิญ อดีตนักกิจกรรมขณะนี้ก็เป็นนักวิชาการที่อยู่ฝากฝ่ายของประชาธิปไตยนะคะและพูดได้เลยว่าท่านเป็นผู้ที่ต่อต้านเผด็จการแล้วก็รัฐประหารมาโดยตลอดนะคะไม่มีความหวั่นไหวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดร.พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์นะคะซึ่งท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาของเศรษฐศาสตร์การเมือง เรายังไม่เคยได้ยินนะคะนักเศรษฐศาสตร์การเมืองนั้นมาพูดให้กับพวกเราปฏิญญาหน้าศาลฟังเลยวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดียิ่งนะคะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อาจารย์ได้สละเวลาในวันอาทิตย์นะคะมาอยู่กับพวกเราปฏิญญาหน้าศาลนะคะ วันนี้เราจึงได้ตั้งหัวข้อว่าปลดปล่อยนักโทษการเมืองปลดแอกชาวนาจากความยากจน
พูดถึงประเทศไทยนะฮะ ทั้งประเทศไทยเนี่ยเราทำการผลิตมีรายได้ของคนไทยทั้งปีเนี่ยรวมกันก็เรียกรายได้ประชาชาติหรือ GDP ที่เรารู้จักกันดี ภาคเกษตรกรรมของไทยเนี่ยมีความสำคัญทั้งในแง่รายได้และก็ในแง่ของ จำนวนคน ภาคเกษตรกรรมของไทยปัจจุบันเนี่ยก็จะมีรายได้ประมาณ 10 11 12% ของรายได้ประชาชาติทั้งหมด หมายถึงว่าแต่เราทั้งปีนะครับ คนไทยผลิตสิ่งของออกมาขายเนี่ย100 บาทเนี่ยจะเป็นสินค้าเกษตร10 กว่าบาท แต่ใน10 กว่าบาทนั้นเนี่ยมีคนนะคนไทยใช้ชีวิตอยู่ในภาคเกษตรเนี่ยประมาณ 40% หมายความว่าคนไทยเนี่ย 40% แต่มาแบ่งรายได้กันในจำนวนแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ จำนวนคนเยอะ แต่รายได้รวมกันแล้วนิดเดียว นะหมายความว่าทั้งปีเนี่ยมีรายได้อยู่แค่นี้แต่มีคนเยอะมากมาแบ่งเพราะฉะนั้นหารมาต่อคนเนี่ยเกษตรกรแต่ละคนจึงมีรายได้น้อยกว่า นะฮะ100 บาท มีส่วนแบ่งแค่10 บาทแต่10 บาทเนี่ยคน40 คนมาแบ่งจาก10นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนที่ทำงานในภาคอุตสาหกรรมหรือภาคการพาณิชย์ก็จะมีรายได้โดยเฉลี่ยสูงกว่า นะครับในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งเป็นประมาณ รวมแล้วเนี่ยและภาคบริการเนี่ยประมาณ 80% เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งธุรกิจใหญ่ๆนะฮะธนาคาร เหล็กและเหล็กกล้าก่อสร้าง คมนาคม โทรคมนาคม เคมีปิโตรเคมีพลังงาน ทั้งหมดเนี่ยอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่เรารู้จักกันไม่ต้องเอ่ยชื่อบริษัท ไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้น อันนี้เราสามารถค้นคว้าเองได้ไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้น โดยยิ่งดูที่นามสกุล บริษัทใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์ เข้าไปในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ดูรายชื่อผู้ถือหุ้น จะพบว่า ธุรกิจเหล่านี้เกือบทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในกำมือของกลุ่ม เศรษฐีเพียงไม่กี่ตระกูลครับ นามสกุลถ้าเรามานั่งไล่ออกมาเนี่ย จะพบว่ามีนามสกุลซ้ำๆๆกันอยู่ในธุรกิจเกือบทุกประเภทเนี่ย ประมาณ20 กว่านามสกุลแค่นั้นเอง แล้วกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในที่นั้นซึ่งมีอยู่ในเกือบทุกที่ก็คือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โดยผ่านบริษัทถือหุ้น เช่นทุนลดาวัลย์เป็นต้น นะครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความลับในตลาดหลักทรัพย์สามารถคลิกเข้าไปในเว็บไปดูก็เห็นได้หมด นะครับเพราะฉะนั้น พูดง่ายๆคือในภาค อุตสาหกรรมและภาคการพาณิชย์ตั้งแต่ธนาคารโรงงาน ทุกอย่างเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มีคนไทยประมาณ 20-30 ตระกูลเท่านั้นที่เป็นเจ้าของทั้งหมด
ครับแนวทางของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลของเราในเวลานี้ก็ล่วงมาถึงเข้าเดือนที่ 7 แล้วนะครับ สิ่งที่เราตั้งธงไว้แต่แรกเริ่มยังไม่แจ่มชัดนักว่าเรา จะเดินไปในแนวทางใดเราก็เพียงต้องการให้เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งซึ่งผู้รักประชาธิปไตยได้มารวมกันพูดคุยถึงภารกิจเบื้องหน้าภาระหน้าที่ในระยะทางเดินทางที่ยาวไกล ซึ่งตอนนี้ภารกิจเบื้องหน้าที่เรามองเห็นอยู่เสมอคือการปลดปล่อยนักโทษการเมืองไทยออกจากที่คุมขัง หรือว่าทำให้พี่น้องที่ถูกจับกุมไปจากสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากปี 2549 การรัฐประหารอัปยศครั้งหลังสุดนั้นให้ได้รับการเยียวยาชดเชยอย่างถูกต้องเหมาะสมชอบธรรมสำหรับสิ่งที่หลายๆท่านได้สูญเสียไป กลุ่มปฏิญญาหน้าศาลได้พยายามนำนักวิชาการท่านผู้ที่มีปัญญาความรู้เหล่านั้นลงมาให้การศึกษากับพี่น้องประชาชนณบาทวิถีณข้างถนน หากจะย้อนกล่าวไปถึงความรู้ความเข้าใจหรือคำพูดหนึ่งที่เคยพูดเกี่ยวระบบการศึกษาไทย ที่เป็นคำพูดของนายปรีดีพนมยงค์ท่านผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เคยพูดไว้ว่าการตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เปรียบเสมือน บ่อน้ำบ่อหนึ่ง ที่จะบำบัดความกระหายทางปัญญาทางความรู้ให้กับประเทศชาติให้กับปวงชนชาวไทยซึ่งสมัยก่อนหน้านั้นมีโอกาสได้เข้าถึงความรู้และวิชาการอย่างยากลำบากอย่างน้อยนิด ท่านจึงได้ตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองขึ้นมา กลุ่มปฏิญญาหน้าศาล ก็คิดว่าจะเดินตามความคิดของท่านแม้กลุ่มของเราเป็นกลุ่มเล็กๆซึ่งไม่สามารถจะทำอะไรยิ่งใหญ่เหมือนกับนายปรีดีพนมยงค์ หนึ่งในคณะ ราษฎรผู้อภิวัตสยามเมื่อ 2475 ได้กระทำแต่เราก็อุปมาเหมือนกับ เป็นจอกน้ำเล็กๆเป็นแอ่งน้ำน้อยๆหรือว่าเป็นตาน้ำซับตามธรรมชาติที่ผุดขึ้นมา ข้างถนนผุดขึ้นมาณบาทวิถีผุดขึ้นมาระหว่างการเดินทางไกลไปสู่หนทางประชาธิปไตยอันยาวนาน ตั้งแต่อดีตที่เราเริ่มต้นตั้งกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลเป็นต้นมาจวบถึงทุกวันนี้และในอนาคต ตอนนี้กลุ่มปฏิญญาหน้าศาลก็ได้ชัดเจนในตัวเองว่าเราขอทำหน้าที่ในจุดนี้ คือการเชื่อมต่อกับแหล่งวิชาความรู้ต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทยและเป็นฝ่ายประชาธิปไตย เหมือนกับการตักน้ำในบ่อใหญ่ เอามาเสิร์ฟ เอามาแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนปวงชนชาวไทยผู้รักประชาธิปไตยที่สัญจรผ่านมาณ หลักไมล์ณเส้นทางอันนี้ให้จิบให้ดื่มกิน เพื่อที่จะได้ดับความ